ฤดูเนี้ยผลไม้จะเยอะ
ได้เกี่ยวข้าว
ฤดูหนาวจะน้อย
ดูดิ
เอาฝัก เอมายราบยักษ์ที่มาแจก
มายาลาบ
ที่ที่แจกได้เออก็เลยอีกอย่างคือพวกกะหล่ำปีบรอกโคลี่อ่ะท่าน
ชา
อ่า
ชามายาลาบ <laughs>
ชามายาลาบเจ้ายิ่งเอาไปทำให้ละ
เอาไปทำกาแฟว่ะ
เออกาแฟมายาลาบก็ได้
เอา ฝักมายราบยักษ์มาแจก
ไปคั่วหัวยาก
บอกเอาใครมาเอาเร็วเอาไปทำกาแฟ
อ๋อให้ไปทำเลยไปตัดเอา <laughs> ให้ทั้งรากเลย เอาเอาไปทั้งรากเลย
เอาไปทั้งต้นและทั้งราก
รากต้นใบเอาไปหมด
อย่าให้เหลือเชียว
ผักผักแพงเราก็ยังไม่เคยแจกนะคะ
<laughs> จะได้ไม่ได้
นะ
กะหล่ำปีหัวโตๆบรอกโคลี่ดอกกะหล่ำอะไรเงี้ย
ยังนะบอกบอกเขาเอาแต่ ไปนั่นเอาไอ้แอมันไปไปใส่อะ
<laughs>
แล้วก็ไอ้แหนงมันเล็กๆเล็กๆเล็กๆไปทำไมไม่เอาหัวโตๆไปมั่งเล่า
เออ ตอนนั้นตอนนั้นไม่ตอบรับนะคะตอนนั้นคิดว่าท่าน
เออมีแต่หัวแอมันเอา แจกแจกบ่โต
จริงหน่อไม้เราก็มีเยอะนะฮะ
คือ
เออหน่อ
เออหน่อไม้หน่อ
หน่อไม้นี่
ไม้เราก็เยอะ
ไม้ก็
รับเขารับแน่นอนเลย
เอาหน่อไม้เขาก็รับนะคะ
อ่า
อ่ารับที่มันก็กินดีอะหน่อไม้กินนะ
แต่ว่ามันมันควรจะแบบ อย่างทุเรียนเนี่ยมันโอ้โหมันโดนใจมากเลย เพราะบางคนก็อยากได้หากินหาหากินยาก
ใช่ทุเรียนมัน ราคาสูงสุดแล้ว
ครับ แต่ถ้าอย่างอื่นอย่างปุ๋ยเงี้ยเราเราแจก
โอ้คนเยอะเลย
แต่ปุ๋ยก็ตื่นเต้นนะ มีปุ๋ยแพงด้วย
โอ้จากปุ๋ยนี่ก็ โอ้แล้วพากันตึมเลยล่ะ
คนตึมเลยอ่ะ
อ่า
ไม่ไม่พอ
แล้วแจกอยู่เรื่อย
นี่แจกทองคำ
โอ้โห
โอ้โห
อ่าฮะอ่าใครจะเริ่มแจกคำคำมา
แจกบะอึก่อนแล้วกัน ทองคำ
ก็คือเอาเอาทองนี่แหละมาแท่งทองนี่ก็เป็นทองเหลือง
ครับ
แล้วก็มาคลำกัน
อ่า
<laughs> ทองคำ
คนไปมามาทองคลำ
เอาใครมาคลำเนี่ย
อืม
คลำไปแล้วก็ทองคลำ
ทองคลำ ทองคลำอ๋อ เอามาวาง
โอ้ย
ทองคลำ
อันนี้ทองคลำแล้ว
โดนด่าตึมเลย
เออ
แจกทองมามาทองคลำแล้วมาคลำกันแล้วทองคลำ
เขาเขาไม่คิดว่าเราจะพูดเล่นเนี่ยค่ะเอาเราเอาจริงตลอด
เออเขาเชื่อเรานะ
เขาเชื่อเราตลอด
<laughs> ไหนอ่ะไหนอ่ะ
ก็ถูกแล้วไงทองคลำไง
ไหน
เอาเอาหมัดไปก่อนละกัน
<laughs> อุตส่าห์
ขอสักหมัดหนึ่ง
ขับรถมาจากขอนแก่นมาเนี่ย
แต่ก่อนท่านจะเล่าเรื่องอะไรจิ้มสามล้าง
<laughs>
จิ้มสามล้างห้า
สิบอะไร จิ้มสามล้าง
ก็มาไอ้คนมันก็บอกอะไรวะจิ้มสามล้างห้าเข้าไปดู เข้าไปแล้วต่างคนต่างไม่พูดต่างคนต่างไม่บอกหรอก ต่างคนต่างไม่บอกกันไม่บอกใครบอกใครใครเข้าไปแล้วไปเสียท่ามาก็ไม่พูด
<laughs> ขายหน้า
เข้าไปก็บอกเอาจิ้มตรงนี้จิ้มก็ไปจิ้มขี้อ่ะ เออ จิ้มแล้วมันก็เหม็นมันก็ต้องล้าง
อืม
ถ้าล้างจิ้มล้างอีกทีหนึ่งห้า
อ่า
จะล้างหรือไม่ล้างไม่ล้างก็เอาไปติดไป
แต่เวลา เวลาตอนนี้เอาไป
จิ้มสามล้างห้าโอ้ย เออเสร็จแล้วเสียท่าเข้าไปข้างในนั้นแล้วไปจิ้มสามล้างห้าเสียท่าออกมาก็ไม่บอกใคร
ครับ
ให้คนอื่นเขา ไปเสียท่ามึงสิ
มีอะไรแต่ก่อนมีคนรู้ มีงูเมียเมียงูอะไร
เมียงู
เมียงู
ที่มันเคยเสียตังค์ไปดูเลยเนี่ย
มีเกือบทุกวัดแล้วมั้งเนี่ยตอนเด็กๆก็เคยดูถูกหลอกด้วยกันเหมือนกันมาทั้งหมดนะ
ตลก
อับอับดุลอย่างเงี้ยค่ะ
นครสวรรค์ก็มีเมียรูนะ
ใช่มีเจ้าเดียวกัน
คนรู
อับอับดุลที่ดูจนที่ขายพยาธิขายยาถ่ายพยาธิ
อืม น้ำหลวง
ดูจนโอ้โห
งูพังพรกัดกัน
ครับ
อับดุลแล้วก็ตัดคอไง
ไม่ทำสักทีฮะคุมอย่างนั้น
ตัดคอนี่หมุนขาดแล้วนี่คอขาดแล้วเดี๋ยวจะได้ดูได้เห็นแล้วว่าคอขาด
อืม
ตัดคอ ทำพิธีตัดคอคอขาด
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
หมุนเลยเขาหมุนให้ดูเลยนะหมุนมันขาดจริงๆโอ้เก่งนะทำให้หมุนหมุนหมุนก็มันขาด
อันเหมือน
หมุนผ้าคลุมอยู่แต่หมุน ในผ้า มีวิธีการ
อืม
ทำให้คอมันลอย
อ่า
คอมันลอยอย่าแข็ง จับยังไงก็ลอยไปลอยมานั่นก็คือแท็กติกทั้งนั้นเลย
ครับ
จริงๆมีอุปทานด้วย อุปทานเอาดูนาฬิกากันตอนนี้ตอนนั้นตอนนี้โมงก็บอกเท่านี้เท่านี้นี่นาฬิกามันไม่ตรงกันทุกเรือนหรอก
<laughs>
ตรงกันเป๊ะเลยทุกคน อุปทานไม่เห็นไม่มีหายตัวเงี้ยไม่มี ก็คืออุปทานไม่เห็น หายเนาะ สะกดจิต ก็วิธีก็คือสะกดจิตให้ทุกคน
อ่าอุปทานหมู่
อ่าแล้วก็อุปทานโม เอาหายไปแล้วหายแล้วนะปึ๊ด หายคนก็อ๋อหายหายไม่เห็นอุปทานโม
อืม แล้วก็มีบอกว่าเนี่ยเมฆเนี่ย หลวงพ่อสดโอ้ โอ้โหพูดแบบเออนะเออ
หลวงปู่แหวนหลวงปู่สดอยู่ในก้อนเมฆ
ผู้
เอออืม
อยู่ในก้อนเมฆ
เห็นเหมือนกันเลย
มันก็เห็นเหมือนกันหมดเลย
เห็นเหมือนกัน
สัมโภคกาย
เออใช่ใช่
เห็นเหมือนกัน
โอ้โหบางคน
คนที่ไม่เห็นแสดงว่าโอ้โหไม่มีบุญ
น้ำตาคลอเลยอ่ะแบบสาธุ
ไม่มีบารมี
บารมี
ไม่มีมัน
คนไม่เห็นไม่มีบุญบารมี
ครับ
ต้องคนคนเห็นนั่นมีบุญบารมี คนมันก็อยากมีบุญบารมีมันก็ต้องเห็นนี่ อุปทานก็ขึ้นมา จริงๆแล้วทุกอย่างนี่มันอุปทานทั้งนั้นนะ อุปทานทั้งนั้น เพราะงั้นมันจะสนุกสนานมันจะอร่อยอร่อยมันจะ อะไรนี่อุปทานทั้งนั้น
แล้วอย่าง
ของจริงมันก็คือของจริง
ครับ
ความจริงตามความเป็นจริง แดงก็แดงเขียวขมกลมกลมก็กลมกลม มันไม่มีสวยไม่สวยอะไรไม่มีความรู้สึกแฝง ความรู้สึกแฝงคืออุปทานทั้งนั้นนะ
ที่วัดนรนาถ
ตาเห็นรูปก็รูปอย่างนี้หูได้ยินเสียงก็เสียงอย่างนี้ตรงๆ จบ
มันคู่หูอุปทาน
อืม
ตัณหากับอุปทานเป็นคู่หูกันนะ
ที่ที่วัดนรนาถพระท่านบอกว่าจะหายตัวนี่
อ่านั่นเนี่ยก็สร้างอุปทาน
สร้างอุปทานใช่ไหม
อืม
อ๋อ
ต้องครอบงำก็สร้างอุปทาน หายนะปั๊บ ไอ้คนมันไม่อุปทานมันก็เห็นอยู่แล้วแหละ
<chuckles>
คนที่มันถูกอุปทานเสร็จจริงก็มันก็หายตัวทีนี้คนหมู่มากมัน
อืม
ไม่เห็น
ไม่เห็น
สามารถมีความสามารถในคนหมู่มากมีอุปทานตามไม่เห็นได้
อืม
มันก็บอกไม่เห็นไอ้คนเห็นไอ้คนเห็นอยู่ก็บอก เอ๊ะกูนี่
บารมีไม่มีพูดเล่น
ไม่ดีไม่มีบารมีแล้วมัน
บารมีไม่ถึง
ส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นนะเออ
แต่ไม่มีบารมี
อืม
ไม่มีบารมี มันก็ต้องพยายามบอกเขาไปเออจริงไม่เห็นไม่เห็นไปตามเขาไปบ้าง ไม่งั้นมันเสีย ตัวเองมันโอ้โห ไม่เข้าหมู่เข้ากลุ่ม
เดี๋ยวก็หาว่าไม่มีบารมี
ไม่มีบารมี
<chuckles> แล้ว
อาตมามันน่าจะย่นแล้วเนาะ ยังไม่ย่นเลยดีจัง
หน้าพ่อครูตึงจนแบบว่า
นี่ขาแขนก็ยังไม่ไม่ไม่ย่น
คือแปดสิบแปดน่าจะแบบหน้าจะย่นกว่านี้
เออเออ
อืม
ไม่ย่น
มันก็ยังไม่นี่ดูเหี่ยวอยู่อย่างนี้เหี่ยวเหี่ยวน้อยนะ
สงสัย อ่า
ยังดึงได้เล่นได้เหมือนยายตอนเด็กผม
ถือว่า
อ่า
ดึงเหนียงยา
เออ
<chuckles>
ย
ใช่แปดสิบแปดนี่ก็
ไม่ได้
หยิบหยิบได้เลยค่ะหยิบ
นี่ไงนี่ย่นย่นนี่
ระวังนะครับ
เพราะท่านยังไม่ค่อยได้
เดี๋ยวมันฉีกอ่ะมันไปเกา
เออ
มันบางลง
เล็บ <laughs> มีเล็บ
เออมันบางอ่ะมันบางลงอ่ะเล็บก็มีด้วย
ก็ไว้มันไว้แค่ขี้มูก
อืม ต่ออีกนิดนึงครับเมื่อกี้นี้เรื่องอุปทานเนี่ย
ไม่ใช่ขี้ ขี้สะเก็ดมันแข็งข้างในกระมูกจมูก
รู้ พ่อครูสร้างอุปทานยังไงแบบให้พวกเรามาอยู่กัน
<laughs> สมทาน
เออมาจนมาจน
ความจริงไม่ได้สร้างอุปทานอันนี้
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่อุปทานนะอันนี้นะ ถึงบอกว่าแฝง อย่างพวกที่เขาไปอยู่ด้วยกันเขาอุปทานกัน อุปทานว่ามหาบัวเป็นพระอรหันต์
ครับ
เขาก็ไปเป็นลูกศิษย์มหาบัวอันนี้อุปทานนั่นไง
ครับ
แต่ของเราเนี่ยมันเรื่องจริง มานี่คุณลดคุณละคุณหมดตนหมดตัวหมดตนหมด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 ไอ้นั่นมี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 
บางคนก็บอกถูกหลอกมาเนี่ย
เอ้ยไม่ไม่ไม่
ทำงานทั้งวันเลยเนี่ย
พวกเรามีจิตจริงมีปัญญาไม่ไม่มีปัญญา
กินข้าวมื้อเดียว
ปัญญามันพามามันหมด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  มันจะต้องรู้ว่าเออเราต้องการอย่างนี้เราเป็นอย่างนี้เราหมดเราเบาเราสบายมันมีปัญญาที่รู้ความจริง เออมันหลุดมันพ้น ไอ้นนมันมีแต่มีมีแต่ มีมีมีอันนี้ไม่มีไม่มีไม่มีก่อนนี้เราสนุกเรายึดถือสนุก
แล้วกัน
เดี๋ยวนี้มันหมดยึดถือเราก็มาอยู่กับหมู่
อืม
เวลา
ครับ
หมดสนุก หมดไปเห่อกับเขา
อืม
หมดไปมีแฟชั่นกับเขาอะไรกันเนี่ยเราเขาแฟชั่นแล้วก็โอ้ดูมัน โอ้สร้างแฟชั่นขึ้นมาเรื่อย
อย่าง
สร้างอะไร อุปทานนั่นแหละแฟชั่นก็คือสิ่ง
อืมเลิกเที่ยวไม่เที่ยวกันแล้ว
เออมันไม่เที่ยวมันไม่อะไรมันก็ มา มหาสาระ นะเออมันมีสาระอะไร คนสาระไอ้คนไม่เคยถนัดไปทำกสิกรรมอยู่เงี้ยมีงานอะไรก็ทำกันไป คนถนัดกสิกรรมกันโล่งกสิกรรมกัน อ่า พวกเราก็เป็นเลือดกสิกรรมกันไม่เคย เต็มที่หรอก
มัน
พวกสาย สายผมมันสายปัญญาไง
ครับ
ไม่ใช่สายเจโตสายเจโตมันลง
อ่า
ถ้าสายเจโตโอ้จะเขียวชอุ่มกว่านี้อีกจะเยอะกว่านี้
อ๋อ
นี่สายปัญญามา
จะดูบ้านลาดจะมากกว่าเพื่อน
นี่ก็ ครับ
คือเฮลาโลเฮลาเล
ใช่ถ้า
อืม
Santi Asoke ละไม่เลย
ดูดูแล้วมัน
จริงจังที่สุด
ไม่เห็นสนุกเลยอ่ะว่าทำไม
ถือว่าถ้าจะไปสวน
ไป
สวนบุญผักพืชเออสวนบุญ ไปทำอะไรกับแบบเห่อแบบสนุกสนุกเลย
จัน
<laughs>
ไอ้จริงๆไม่ได้ไปติดแต่อะไรหรอก
คนอยู่จริงๆกี่คนเชียวอะไร
เออ
อืม
มีแต่ไพรเมืองก็
พลอยไพ
ไอ้สุรเดชไฟไพ
ก็ก็พลอยไพพลอยไพอยู่ติดมาจน
ไป ไปไป
เปียกใส่แน่ก็ไปปลูกปลูกแล้วก็ไปวิ่ง
ปลูกป่า
สายสื่อไม่ใช่สาย
ทำ
ใช่เปียกเขาสายสื่อ
สายป่าด้วยค่ะ
อืม
เปียกนี่ดีนะทำทนทำได้นานทำไปได้
เขาทำเขาก็ทำได้แต่ว่า
โอ้ได้ผลผลงานเยอะ
ก็ท่านบอกว่าจะให้เหรียญจะให้
เออเปียกผ
อืม
<laughs> ยาน้ำใจ
ลงานเยอะผลงานทำคือทำไม่ถอย
อืม
ทำเสมอต้นเสมอปลายดี
คือพอดีงานของเขาลงพื้นที่ด้วย
อืม
เขาลงพื้นที่มันมันได้ใจคน
อืม
แล้วก็ก็ก็ยิ่งมันด้วย
เออ
<laughs> ยิ่งทำให้
มันเออเขาทำทำแล้วไม่ได้ผล
เออมันได้ประโยชน์ อ่า
ก็ก็ไปตรวจเดี๋ยวไปทำอันนี้ไว้แล้วก็ไปถามวนไปถามตรวจตา
อ่า
วนไป
ทางนี้ว่าเออมันมีก้าวหน้ามัน
อ่ามาติดตาม อ่า
เจริญงอกงาม ปลูกปลูกป่าปลูกต้นไม้หลักไม้ทำอะไร
เหมือนสร้างเครือแหเป็นในตัวเลย
เออมันดีอ่ะแล้วคนก็เอาเป็นเพื่อนแล้วสื่อก็มีด้วยออกคนที่อยู่ในคือมันมี
อ่า อ่า
เทสทางนี้อ่ะ
อ่า
มันมีรสนิยมทางนี้มันก็คนก็ติดตามนี่มีสื่อมีอะไรโอ้
มันมีเชื้อ อะไร
นั่นน่ะมันก็โยงใยกันไปมันดีมันก็สร้างให้เกิด บ้านเมืองเรามันก็ ถ้ามีคนอย่างนี้ ในบ้านเมืองนี้มีสักร้อยคนโอ้โหจะเจริญเห็นเห็นเห็น
แบบเปียกก็แบบเขาเขาเป็นกันเองอะนะ
อ่าเห็นหน้าเห็นหลังเลย
ไปที่ไหนก็พี่เปียกพี่เปียกอ่ะ
หน้าเห็นหน้าเห็นหลังเลยนี่มัน น้อยคนแต่เอาเถอะก็ทำไป
ก็คล้ายๆมีเอิร์ธสดชื่นอีกคนหนึ่งค่ะที่รุ่นใหม่ที่แบบ
อืม
ที่ไม่ใช่พวกเรานะคะชื่อเอิร์ธที่ว่า เขาซื้อที่ดินปลูกผลไม้จะแจกเงี้ยซื้อทุเรียนจะแจก ปลูกทุเรียนจะแจกเหมือนกัน
อืม
สายสื่อที่แบบ
ไอ้นี่เขามีเงิน
งาน
อืม
ไปเจอคนทำสวนทำอะไรก็
มีสปอนเซอร์
เอาเงินให้ คนที่ไปสัมภาษณ์ยังมีเงินให้ด้วย
<laughs>
ควักเงินให้เลยเขาแฟนคลับเขา
จ่ายค่าสัมภาษณ์
ค่าสัมภาษณ์
เยอะ
แฟนคลับเยอะๆเลย
เออถ้าไปหาใครนี่เตรียมไว้ว่าคนนั้นจะจะได้เงินใช้แล้ว
อ่า
<laughs>
สองหมื่นสามหมื่น
อืม
เออสดชื่น
มีสปอนเซอร์มีสปอนเซอร์ไง
เออสดชื่น อ่า
ครับมีสปอนเซอร์
ก็ไปทำงานก็เอาคนนั้นเป็นเอ่อเป็นมีเดีย
ถูกแฟนคลับมา
เปียกตายแน่นี่ไม่มีตังค์ให้นะ
ตอนมันเป็นยูทูบเบอร์มันก็ได้อยู่แล้วมีคน
ไม่มีตังค์ให้
ใช่ค่ะใช่
ติดตามเขา
ถ้าเปียกสดชื่นนี่มีตังค์ให้
อืม
<laughs>
ถ้าเป็นพืชนี่เขา
<laughs> เจ๊ก็นามสกุลมุ่งมาจน
ใช่ค่ะค่ะ ยังไม่เจอค่ะยังไม่เจอ
ไปสี่สิบหกแล้ว